เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง สามสิบห้า บาท เล่นไปด้วยเติมไปด้วยได้ เร็วสุด ห้า นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา สี่ ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุยโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาหนีจากคุณครู robot กันก็คือผมจะหนีเพราะว่าคือไอ้ครูคนนี้มันสั่งการบ้านมันสั่งการบ้านเยอะแล้วผมไม่ส่งไงแล้วมันบอกว่ามันจะไล่ตีตูดผม เพราะฉะนั้นผมจะไม่ให้มันตีตูดผมหรอกนะครับผมจะหนีผมจะโดดเรียนเอาง่ายๆนะครับโอเคไปนี่อย่างแรกรู้สึกว่าเราจะต้องสับคันเร่งเอ๊ะไม่ใช่คันเร่งดิสับสวิตช์นะครับโอเคไปปั๊บโอเคโอ้โอ้คุณครูคุณครูโดนช็อตคุณครู robot โดนช็อตจังหวะนี้ไปเลยไงไปเลยไงโอ้ ไฟดับว่ะ เพิ่งออกมาได้แป๊บเดียวไฟดับแล้วมันจะเป็นผลที่มาจากการสับสวิตช์นะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเดิน ทางไหนวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจดูก่อนนะหาทางออกก่อนครับ ไอ้ครูโอ้ยครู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 ไวจังวะเอ้ย ครูครูครูวิ่งเร็วเกินครูวิ่งเร็วเกินครูวิ่งเร็วเกินครูครูใจเย็นครับใจเย็นครับหูไม่เร็วได้ไงดูดิดูขามันมันไม่ใช่ขานะมันขามันเป็นล้อนะโอ้ยประตูถูกปิดประตูถูกปิดแล้ววิ่งจุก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 ประตูปิดทำไงอะหรือว่าเราต้องหาอะไรมาแงะเปล่าเออเป็นไม่ได้นะหรือว่ามันจะมีทางออกอื่นวะโอเคนี่ทางนี้ทางนี้มันมีลูกศรชี้อยู่ครับโอเคเราจะเดินตามลูกศรไปนี่เราเข้าไปในท่ออะจึ๊บโอเค เหมือนว่าจะรอดแล้วนะโอเคเยี่ยมเลย โอเคครับตอนนี้เราได้ทำการมาที่ท่อท่อของโรงเรียนนะโอเคแล้วเราก็จะกระโดดที่นี่ผมต้องผมต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ครับโหโรงเรียนบ้าอะไรนี่มีเลเซอร์ด้วยนะเนี่ยโอเคไปชิบปุ๊เออตก โอเคโอเคตรงนี้โอ้โหเรียกได้ว่าถ้าสมมติโดดเนี่ยแล้วถ้าตกลงไปเนี่ยหนามทิ่มดากแน่นะครับเรียกได้ว่าตูดเป็นรูโบเลยนะครับโอเคไปคือจิ้มตูดทะลุถึงไส้นะครับ นี่ไงเห็นไหมเดินทิ่มตูดเลยเจ็บเลยนะครับเออเหมือนว่า มันจะหักเหมือนว่าเราต้องรีบไปหรือเปล่าครับอ่า อึ๊บอ่าที่ทัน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 อุ้ยอันนี้ไปไงวะเนี่ยโหยโหดจังวะ ปึ๊บปึ๊บไปครับ ปึ๊บโอเคไปขึ้นบันไดไปครับผมปีนบันไดไปครับ แต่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 อุ้ยหวัดดีเพื่อนอันนี้ชื่อคุณฮันเตอร์นะครับเหมือนว่าเราจะต้องผ่านไอ้เจ้าพัดลมอันนี้ไปโอเค โอ้ยง่ายอยู่ง่ายอยู่ชิวครับโอเคเฮ้ย ตอนนี้เหมือนว่าเราอยู่ที่สนามบาสนะครับน่าจะเป็นสนามบาสโรงเรียนเฮ้ยเป็นสนามบาสที่ดีนะผมอยากโรงเรียนผมผมอยากมีแบบนี้มากเลยเพราะว่าคือมันดีมากนะเออโอเคไป ลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงเออลุงครูครูครูใจเย็นครูครูใจเย็นนะครับ เรียกได้ว่า มีการตกกระจายกันเล็กน้อยครับไม่เป็นไรฮะโอเคไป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 นี่โอเคเราเราจะล่อคุณครูก่อนนะเราจะล่อคุณครูนี่เราล่อเราล่อเราล่อปึ๊บปั๊บปึ๊บอย่างนี้ไง เอาไม่ลื่นบอลหน่อยเหรอลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงครูโอเคนี่เราจะหนีออกจากประตูตรงนี้นะครับอุ้ยตามมาไม่หยุดเลยว่ะโอเคทางไหนวะเนี่ยโอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ยมันตามไม่หยุดเลยครูใจเย็นครูครูใจเย็นครับครูครูใจเย็นนะให้ให้ให้ผมไปเถอะให้ผมไปเถอะโอเคโอ้ยตามมาในห้องน้ำครูจะมาดูผมเยี่ยวเหรอโอเคครับตอนนี้ ใครมันลงไปนอนมั้นะ ใครมันลงไปนอนตรงนั้นโอเคเหมือนว่านะครับเราจะต้องหลบตรงท่อนี้เหมือนจะเป็นท่อแก๊สนะโอ้ย โดนไม่ได้ด้วยโดนปุ๊บตายปั๊บโดนปั๊บตายปุ๊บโดนปุ๊บปุ๊บตายปั๊บปั๊บเลยนะครับโอเคเหมือนว่าอาจจะปั๊บอ่าอาจจะปั๊บโอเค รอดครับผมแค่นี้อุ้ยโดดโดดอุ้ยจะลื่นมั้ยเนี่ยอู้แล้วท่อผมว่าน่าจะเป็นท่อที่แบบว่าสร้างมาประมาณสิบกว่าปีกว่าแล้วนะดูดิสนิมขึ้นหมดแล้วอะ น่าจะแบบไม่ค่อยมีความแข็งแรงเท่าไหร่ผมว่ามันจะร่วงแล้วแหละเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปครับโอเคไปเลยฮะปึ๊บขึ้นมาครับไปชึบโอเคไปขึ้นปั๊บไต่ไต่ไต่ไปครับไต่ไปครับเชียอะไรเนี่ย beware the duck เขาบอกว่าให้ระวังเป็ด ระวังเป็ดเหรอมันจะมีเป็ดเหรอเนี่ยที่เนี่ย เสียงเป็ดมาจากไหนวะ ว้ายเป็ดเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองอันนี้เป็ดอาบน้ำในท่อแล้วมาจากไหนวะเนี่ยไอเป็ดเป็ดใจเย็นเป็ดเป็ดเป็ดอันนี้ไม่ใช่เป็ดธรรมดานี่อันนั้นเป็ดหรือเปล่าไม่น่าใช่นะโอเคไปไปไปวิ่ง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 เอาล็อกหลบอาจุกหน่อยครับอุ้ย มันฉลาดจังวะโอเคผมผมจะเดินหาทางก่อนนะผมไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนครับ ทางไหนวะเนี่ยโอเคโอเคโอ้นี่นี่นี่มีลูกศรชี้อยู่หมูว่าเราต้องเข้าท่ออีกแล้วปึ๊บโอเคนี่เราชีวิตเราเป็นอะไรกับท่อเนี่ยเข้าท่อ เสียงอะไรมันชิ่งวะ เสียงอะไรมันชิ่งอ่ะ โอ้เฮ้ยหูเป็นหนามเลยทุกคนหุย สับแหลกเลยอ่ะ หูดู หู สับปั๊บ ไปขึ้นตับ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 อ่ะไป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 โอเครอดครับผมปีนบันไดมาฮะเฮ้ยตอนนี้เหมือนว่าเราอยู่ที่ ที่ไหนวะเนี่ย มันจะเป็นชั้นเรียนนะครับโอ้โหแล้วมีเลเซอร์ซะด้วยฮะโอเคอันนี้ไม่ขนามือเราอยู่แล้วเฮ้ยอันนี้มันมันมีเขียนเขียนเออเขียนตรงกำแพงอยู่นะครับว่าให้ออกไปแล้วก็เออ เออก็ประมาณนั้นแหละก็แบบว่าให้วิ่งออกไปจากที่นี่อะไรแบบทำนองทำนองนั้นนะครับโอเคเหมือนว่าเขาจะให้เราขึ้นบันไดนะโอเคขึ้นไปเลยครับโอ้ยตรงนี้มีกับดักเต็มไปหมดเลยครับ โอเคเฮ้ยตรงนั้นมันเขียนว่าอะไรเขียนว่า art class ก็คือเหมือนว่าคาบศิลปะนะครับคาบวาดรูปนั่นเองโอเคไปโดดโดดผมข้ามตรงนี้ไปให้ก่อนนะครับชึบโอเคฮะเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาครับ เป็นประตูฮะปึ๊บหูย หูยมันมีหุ่นด้วยอ่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นหุ่นที่แบบว่าเอาไว้แบบเวเวลาร่างนะครับแบบว่าวาดรูปเขาก็ต้องใช้อันนี้เป็นแบบนะเขาเรียกสเก็ตอะไรสักอย่างหนึ่งมั้งดูดิมันหลอนจังวะ ไอหุ่นนี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยครับ โอเคฮะเหมือนว่าเราจะเข้าใกล้มันไม่ได้ด้วยนะเข้าใกล้ปุ๊บโดนเซ็ตหยอดสุดต่อ ผมว่าผมก็เดินหลบมาแล้วนะ หรือว่าเราถ้าหรือว่าเราห้ามให้มันขยับวะ ผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ อันเนี้ยไปได้ชื่ออย่างนี้ใช่ ปั๊บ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 อ่ะถ้าถ้ามันขยับอะคือไปไม่ได้เว้ย ผิดอะไร หรือว่าเราเราห้ามโดนไอหุ่นที่มันขยับหรือเปล่าครับ ดูนะเนี่ยไม่โดนอะไรเลยเนี่ยตรงนี้ไปไงหรือว่าต้องไปทางนี้เปล่าอ่าทางนี้ทางนี้ครับโอเคโอเคฮะ โอเคมาดูตรงนี้หุยเราปีนออกหน้าต่างว่ะครับ เฮ้ยนี่เราจะออกไปได้แล้วเหรอ อิสรภาพ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งดีใจไปเผื่อมันยังไม่จบนะครับโอเค เหมือนว่ามันยังมันยังไม่จบว่ะคนดูโอ้โหตอนนี้เรามาอยู่ที่ น่าจะเป็นเออเหมือนมันจะโดดเรียนนะโอเคอะจิ๊บปึ๊บโอเคอึ๊บโอเคโดดโดดหลบเลเซอร์ครับโอเคง่ายอยู่ฮะอันเนี้ย ไปเข้าประตูตรงนี้ไปลงบันไดครับนี่ลงแบบคนโหดครับโอเคไปเข้าประตูนี้ไปอะไรเนี่ย cafeteria เหมือนว่าน่าจะเป็นโรงอาหารนะครับ โรงอาหารเรามาดูกันที่นี่โรงอาหารมีอะไร โอ้โหเป็น อะไรวะเนี่ยจะเป็นเชฟนะครับเชฟทำพิซซ่านะครับ โอ้โหโอ้โหตรงนี้เขาจะอย่าทำอย่าทำผมอย่าทำผม don't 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 do me don't do me อย่าทำผมอย่าทำผม don't do me มามาโอ้ยอย่าเข้ามาอุ้ยมันมาไวว่ะคนดูมาไวมาไวมาไวไปไววะเนี่ยตรงนี้ไม่รู้นะครับไปเร็วเร็วเร็วที่มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วไปเข้าหาเราต่อ รอด ท่านผู้ชมครับ รอด แล้ว ครับอ้าวเรารอดมาจากเชฟบะแล้วนะครับผมโอเคเราจะเดินตามท่อไป swim เขาบอกให้เราว่ายเลยเนี่ยได้เลยก่อนที่เราจะว่ายนะครับนักกีฬาเตรียมพร้อมนะครับนี่อันนี้ตัวแทนกัปตันมาจากประเทศไทยนะครับได้แชมป์มาสามสมัยติดนะครับเรามาดูกันว่าสมัยนี้จะเป็นสมัยที่สี่หรือเปล่าครับพร้อมกันแล้วหก โหทุกคนคือทางมันไกลมากอะครับคือแทบจะหายใจไม่ทันแต่ไม่เป็นไรคือเราเรียกได้ว่าเป็นแบบว่า professional หรือเรียกง่ายๆว่าช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญนะครับก็คือเรื่องนี้แบบว่าชิลอยู่แล้วแต่เมื่อกี้จะเกือบตายจะเกือบตายเกือบจะตายแล้วนะโอเค เราจะต้องไปตรงนี้หรือเปล่าครับ อ่ะไม่ใช่นะอ่ะไอ้นี่โดนหลอกไงไอ้นี่โดนหลอกมันตามเรามันโดนหลอกเออทางนี้ไอ้น้องเอ้ย เออโอเคครับตอนนี้เฮ้ยเราออกได้แล้วเหรอ Get to the bus เหมือนว่าเขาจะให้เราขึ้นไปที่เออบัสนะครับก็คือน่าจะเป็นรถบัสนะ เสียงคุ้นๆอ้ายไอ้ครูมาทำไมเนี่ยครูครูใจเย็นนะครูโอ้ยมาทั้งครูมาทั้งเป็ดใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โหดูโอ้โหสองประสานปล่อยผมไปครูหูมะเนี่ยโอ้โหปล่อยผมไปเถอะครู เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะรอดแล้วอ่ะตะตะมาดิอ่ะอ่ะอ่ะจุกจุกหน่อยจุกหน่อยอ่ะจุก คือกาจะจุกไง โดนเลยไง เฮ้ยดีไอเชฟไม่มาอีกตัวหนึ่งนะกลายเป็นสามประสาน เอ็ม เอส เอ็น เลยนะ เป็ดมาว่ะเป็ดปึ๊บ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 นี่เราดึงไปไปไปขึ้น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 โอ้ไอเชฟก็มานี่ว่ะไอเชฟก็มาโอ้ย ผมมัวแต่ไปกังวลเชฟอะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ไปไวเลยครับไปไวเลยไปไวเลยเราจะไปแบบไวๆเลยนะไปแบบว่องไวเลยครับ โอเคนี่นี่นี่เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล่อมาก่อนเราล่อให้มันมาตรงนี้ก่อนเราล่อให้มันมาเป็นแบบกระจุกเดียวกันนะครับ ปึ๊บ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 นี่ล่อมางี้ล่อมางี้ล่อมางี้เลยล่อมางี้เลยล่อมางี้ล่อมางี้แล้วไงต่อรู้ไหมนี่เราวิ่งอย่างนี้อ่ะให้เชฟมันมาทางขวาเชฟมาทางขวาเราบิดไปซ้ายไงเราบิดไปซ้ายไงเราขึ้นไงเราขึ้นไงเราขึ้น รอดกูรอดกูรอดกูรอด อ่ะแน่จริงก็ตามมาดิแน่จริงก็ตามมาดิเตงเตงแน่จริงก็ตามมาดิโอ้ยเฮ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 ้ย อยากจะทราบว่า ขับแบบไหนครับเนี่ย ดูมันขับดิเฮ้ย แถวบ้านผมเนี่ยเรียก มหัศจรรย์นะครับ โอ้ วิ่งวิ่งเร็วกว่ารถอีกโอเคเฮ้ยเหมือนว่าเราจะถึงแล้ว อิสรภาพ ทางออก ทางออก yeah let's go let's go baby let's go baby ออกโอเค เรารอดเลยครับท่านผู้ชมครับเรา เรารอดแล้ว เย้ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย